สวัสดีครับวันนี้นะครับวันนี้ ผมก็จะมาทำ ไอ้ชุดข้างให้พี่เขานะครับแล้วก็ ล้างพวกนี้นะ ล้างพวกเนี้ยแล้วก็ อาจจะระบีใหม่นะครับผม เป็นคลิก125นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยวันนี้พี่เขาก็ มาทำการเช็คชุดข้างแล้วก็มาดูสายพาน เนี่ย แตกนะครับ มันแตกจะขาดแล้วนะครับพี่เขาใส่ชามแต่งมานะครับผม ใส่ชามแต่งมาแล้วก็ รู้สึกว่าสายพานมันจะขาดบ่อยด้วยนะครับ ขาดบ่อยด้วยนะก็เลยทำ ชุดชามเนี่ยขึ้นมาใหม่นะครับ นี่นะชุดชามจากที่ร้านนะครับที่ร้านคือนั่งทำเองนะครับนั่งทำเองกับมือ นะครับผม ใช้มือนั่งปรับนั่งแต่งเอานะครับนี่นะ เนี่ย นะ นี่ก็จะมี องศามันเนี่ย ตรงนี้นี่อยู่14องศานะครับแล้วก็ข้างนี้ก็14องศานะครับ แล้วก็จะมีบ่าตรงนี้นะครับกัน สายพานมันห้อยกันสายพานมันหย่อนช่วงต้นๆนะครับที่สตาร์ทใหม่ๆมันจะดังตัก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 อยู่แบบว่าเหมือนสายพานมันหย่อนมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ทำตัวกันสายพานหย่อนนะครับสองข้างนะครับข้างนี้นะข้างนี้เสร็จแล้วก็ข้างนี้นะครับ นะ ระยะ ต้องลองดูนะครับว่าจะวิ่งดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็ใช้สายพานของ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ้าว นี่นะ ที่ร้านก็ใช้สายพานของ คลิก150นะครับผม นี่คลิก150ใช้สายพานแท้นะครับสายพานแท้เลยนะ เนี่ยใช้สายพานแท้ของคลิก150นะครับผมในการใส่คลิก125วันนี้นะ เดี๋ยวยังไงต้องให้พี่เขาไปทดสอบว่ามันจะวิ่งดีหรือเปล่านะครับมันจะวิ่งได้ ปลายมันจะไหลไหมแล้วก็ต้นมันจะวิ่งออกดีไหมนะครับในการใส่ชามแต่ง ของสูตรที่ร้านนะครับสูตรที่ร้านนะ แล้วก็มีงานเปลี่ยนผ้าเบรกหลังนะครับวันนี้แล้วก็ ซ่อมโช้คหน้านะครับซ่อมโช้คหน้าแล้วก็ หมดแล้วมั้งเนาะ ซ่อมโช้คหน้าแล้วก็เปลี่ยนจานหน้านะครับครับมีแค่นี้นะครับ คือทำชุดล้อหน้าแล้วก็ทำชุดข้างนะครับล้างชุดข้าง นะครับแล้วก็เปลี่ยนเบรกหลังแค่นั้นเองนะครับผม เดี๋ยวรอชมต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมประกอบไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมอาจจะไม่มีเวลาถ่ายทำให้ดูนะครับ แต่แค่มันไม่มีฝุ่นตรงนี้มันก็จับแล้ว ส่วนมากมันจะมีฝุ่นอยู่ตรง
ตอนออกตัวมันกระตุกโอ้โหตุกยกล้อ
ต้องดูก่อน นี่ไง ดูไม่กระตุก
ทีนี้ไม่กระตุกแล้วมั้ง
ต้องดูก่อนไม่แน่ใจอาจจะไม่กระตุกแล้วเม็ดเราก็เปลี่ยนใหม่
ใช่ไง
เราก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อย
โอ้แท็กกับซัมซุงอย่างเงี้ยเนี่ย
นะ
แท็กกับซัมซุงอีกเนี่ย
ก็ถือว่าชัดอยู่พอได้อยู่นะซูมได้อยู่ระยะ
ใช่ซูมได้ซัมซุงนี่ซูมไม่ได้ J7 Prime อ่ะ
อ๋อ J7 ผมมีอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ชัดเท่านี้หรอก
ใช่ กล้องคนละไอ้นั่นกันเลยอ่ะเกรด หน้ากล้องไอ้กล้องมันเลนอ่ะ
ลูกค้าว่า ลูกค้าคิดว่าผมใช้กล้องโกโปรถ่ายมาเห็นผมบอกไม่ใช่ผมใช้ตัวนี้แหละโทรศัพท์อันนี้แหละถ่าย
ว่าพี่ใส่คลิป ใส่โน้ตบุ๊กไอ้นี่เอาตัดต่อเอาโอ้ตัดต่อตัวสับเลยสุดยอด
ใช้ง่ายเร็วแป๊บเดียวพี่นอนเล่นโทรศัพท์เหมือนเราเล่นโทรศัพท์
อ๋อ
ฟัดไหมเสียงไหม
เงียบกว่าเดิมอีกอะ
พี่ของรถว่าไงพูดได้เลยผ่านไมค์พอดี
เงียบมาก
ไม่ฟัดด้วยนะ
ใช่ใช่ เงียบมากดีกว่าเดิมเยอะเสียงอะ
ไม่ฟัดด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเหาะแบบที่ตั้งใจไว้หรือเปล่านะ เดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆ
<laughs>
นี่นะครับ
เสียงเงียบมาก
นี่นะที่ชามที่ผมทำก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ ใส่สายพานของคลิก150นะครับ แล้วก็ไม่มีฟัดนะครับ ไม่มีห้อยตองแต่งด้วยนะครับ เป็นสายพาน เป็นชามแบบว่า ชามแต่งแต่ว่าเป็นชามหมกนะครับ ชามหมกแต่งว่างั้นเถอะนะครับผมเวลาซัดนี่ปี๊ดเลยนะครับผม เอาไว้ขับสนุกสนุกนะครับเอาไว้ขับมันๆนะครับผมนี่นะ นี่เลย ไม่ต้องเอาล้อลอยนะครับเพราะว่าแถวนี้มันเสียงดังเราเบิ้ลเครื่องไม่ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวไปลองขับดู นะชามทำเองนะครับแล้วก็ล้างชุดข้างให้พี่เขานะครับเดี๋ยวเหลือแต่เปลี่ยนเบรกหลังนะเพราะว่าเบรกหลังพี่เขายังใช้เบรกเดิมอยู่แล้วก็มันหมดแล้วนะ เนี่ยแหละหมดแล้วนะครับ เห็นนะสายพานคลิก150นะครับใช้ได้นะครับกับคลิก125นะครับผม
ไม่โดดด้วย
ไม่โดดไม่สะบัดไม่อะไรทั้งสิ้นเลยเงียบกริบปิดฝาไปเงียบกว่านี้อีก
ใช่ เงียบไปเงียบไปเยอะ
นะ ไม่เห็น
แต่ฝาครอบคงเงียบกว่าเดิมเงียบกว่าเยอะ
เงียบกว่าเดิม จริงถ้าเอาสูงกว่านี้ก็ได้แต่ว่าถ้าสูงกว่านี้กลัวรถจะออกตัว
ออกตัวช้าอะ
ใช่ใช่มันจะออกตัวช้าความหมาย
แต่ปลายมันจะไหลเรื่อย
ปลายก็จะได้อยู่เหมือนเดิมไอ้คำว่าปลายของผมนั่นยังได้อยู่เหมือนเดิม
อืม
ยังได้อยู่เหมือนเดิม ปลายไม่ต้องพูดไม่ต้องห่วงคำว่าปลายนะไอ้ห่วงแต่ห่วงแต่ช่วงต้นก็พอคือไอ้ตุ๊กตุ๊กตุ๊กนี่ก็แค่ช่วงต้นแล้วก็ไอ้ ช่วงปลายนะมันก็จะ
ตอนต้นมันจะดังอย่างนี้แหละ
นั่นแหละ
ถ้าบิดปุ๊บออกไปก็ไม่ดังแล้วหาย
นี่รักษาสายพานด้วย
ใช่
ลองดูว่ากี่กิโล ใส่สายพานแท้ให้ด้วย นี่กล้าพูดเลยว่าสายพานแท้ผมไปซื้อมาเอง
เห็นตามฮอนด้าก็รู้แล้ว
อีก150ของไอ้ อีก125ไม่ได้ซื้อมาใส่เลยสีขาวนะตัวซื้อสีขาว
มีแต่สีเขียวมา
ซื้อแต่สีเขียว ไว้ใจลูกค้ามีแต่สีเขียวถ้าลูกค้าซื้อเองมีแต่สีขาว
อืม
แต่150จะแพงกว่านะผมไปซื้อแต่สีเขียวมาเพราะว่าผมมั่นใจสีเขียว
สีเขียวจะดีกว่าเยอะใช่ไหม
ผมกะว่ารถเขาใช้งานดีกว่านะ ก็ทนดีนะพี่ใส่ไปมันก็ ไม่ค่อย
อยู่นานกว่าเดิมเนี่ย
มีปัญหานะ ขอเข้าไป มาดูหน่อย อยากให้เราเปล่า ได้อยู่ได้อยู่นี่ไง
ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นี่ไง
เงียบอะ
เงียบเงียบเงียบ
มันจะจีตอนแรกๆเองตอนที่เครื่องมันเย็นๆอะ
โอเคน่าจะนั่นดีอยู่
ได้อยู่
นี่นะนี่ชุดข้างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้ก็ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนจานเบรกแล้วก็ ไอ ซ่อมโช้คหน้านะครับซ่อมเปลี่ยนซีลโช้คหน้านะครับ นอกในนะครับ ทั้งตัวกันฝุ่นแล้วก็ตัวซีลนะครับแล้วก็ไอ ซ่อม ไอแข้งเครื่องน้ำไอตัวเกลียวรูดนะครับ ซ่อมแข้งเครื่องตัวเกลียวรูดทางด้านฝั่งท่อนะครับผม นะก็เรียบร้อยแล้วนะครับค่ำเลยนะครับทำหลายอย่างนะ เพิ่งเสร็จนะครับมีค่ำแล้ว ก็ถ่ายให้ดูประมาณเท่านี้นะเพราะว่าช่วงที่ทำอยู่ก็รีบนะครับไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะ ก็เก็บหลายอย่างนะครับวันนี้นี่พี่เขามาจากแถวแถวบางบอนเรานี่แหละนะครับผมพี่เขาก็เจอในช่อง YouTube นะครับ นะ ก็นี่นะ ซ่อมเกลียวตัวนี้นะครับ ไม่มีน็อตนะครับเพราะว่าน็อตเดิมเขาใช้ ตัวเมียตัวเล็กร้อยมานะนี่ผมก็ซ่อมแข้งเครื่องตัวนี้นะ ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดข้างฝั่งโน้นนะ ชุดชามคัดนะครับ ชุดชามคัดก็เอามา ล้างอาจารบีใหม่นะครับล้างใหม่แล้วก็อาจารบีใหม่แล้วก็ทำ ชุดชามแต่งนิดหน่อยนะครับสูตรทางร้านนะครับผม สูตรใช้งานนะครับสูตรใช้งานนะ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ถ่ายประมาณเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม